BYD ทำ big scooter ไฟฟ้า คันแรกค่ายมังกร จ่อขายเร็วกว่าที่คิด BYD ค่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ถือเป็นผู้ครอบครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์พลังงานสะอาดอันดับหนึ่งของโลก แต่นอกจากจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์แบบสำเร็จรูปแล้ว พวกเขาก็ยังพัฒนาและจำหน่ายแบตเตอรี่ให้กับบริษัทอื่นนำไปใช้ต่อได้อีกด้วย จนเราสามารถเห็นค่ายรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าบางรายในต่างประเทศ ได้นำเอาแบตเตอรี่ของ BYD มาใช้กับรถของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่า BYD จะไม่ได้ต้องการหยุดอยู่แค่นั้น เพราะภาพสิทธิบัตรล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมา แสดงให้เราเห็นว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะลงไปสู้ในตลาดรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าด้วยตัวเอง ทำเองขายเองแบบไม่ง้อคนกลาง ซึ่งรถประเภทแรกที่ BYD เลือกจะทำก็คือ Big Scooter ที่นอกจากจะเป็นรถที่ขายง่ายในยุคปัจจุบัน รูปแบบการใช้งานในเมืองของมันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับรถพลังงานไฟฟ้า และถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีข้อมูลของตัวรถที่แน่ชัดออกมา แต่เราก็สามารถรับรู้ข้อมูลบางส่วนได้จากภาพสิทธิบัตรชิ้นนี้ เริ่มกันที่ขนาดของตัวรถที่จะใหญ่ในแบบของ Big Scooter ระดับเดียวกับ Honda Forza 350 และ Yamaha X-Max 300 มอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่ใต้ตำแหน่งคนขับ ในจุดเดียวกับที่ติดตั้งเครื่องยนต์ในรถ scooter ส่งกำลังไปสู่ล้อหลังด้วยสายพานแบบเปลือย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ ด้านหลังแบบสปริงคู่พร้อม sub tank ระบบเบรกด้านหน้าแบบจานคู่ทำงานร่วมกับคลิปเปอร์เบรก radial mount ส่วนระบบเบรกด้านหลังเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับคลิปเปอร์แบบ Axial Mount ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ชิวหน้าปรับระดับได้ มีกล้องบันทึกภาพทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถ ส่วนอุปกรณ์ตัวช่วยอย่างอื่นที่ไม่เห็นอยู่ในภาพสิทธิบัตรก็น่าจะติดตั้งมาให้แบบจัดเต็มไม่ต่างจากรถจีนรุ่นอื่นในตลาด ทางด้านของพละกำลังก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 25 แรงม้า ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถ Big Scooter คลาส 250 ถึง 400 ซีซี ในส่วนของแบตเตอรี่ก็คาดว่าจะเป็นแบตเตอรี่แบบ LFP หรือ Lithium Ion Phosphate ที่เป็นเทคโนโลยีประจำค่าย มีจุดเด่นด้านการชาร์จเร็ว และมีรอบการชาร์จที่เยอะ แต่ก็แลกมากับน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มากกว่าแบตประเภทอื่น ทางด้านระยะทางขับเคลื่อนนั้นก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ในตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลว่าตัวรถจะถูกเปิดตัวและวางจำหน่ายตอนไหน แต่ถ้าเราดูที่ภาพสิทธิบัตรก็จะเห็นได้ว่า Big Scooter รุ่นนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมผลิตแล้ว เห็นได้จากการติดตั้งบังโคลนท้าย ไฟเลี้ยว และขาตั้ง ซึ่งเป็นของที่เรามักจะเห็นแค่ในรถที่พร้อมขายจริง แต่ไม่เห็นอยู่ในรถต้นแบบ ในส่วนของค่าตัวก็คาดว่าจะสูงกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปในคลาสเดียวกันเล็กน้อย ยกเว้นว่าทางค่ายจะลดราคาของมันหลังจากจำหน่ายไปสักพักเช่นเดียวกับรถยนต์ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย